บอนสีอีกหนึ่งชนิดค่ะ ที่พื้นสีชมพูเหมือนกัน ขอบเขียวค่ะ แต่นี่คือนายจันหนวดเขี้ยวค่ะ นายจันหนวดเขี้ยวหน้าตาเป็นแบบนี้ ตรงอกนะคะ แล้วก็ขอบเนี่ยก็จะมีสีเขียวเหมือนกัน แต่ตรงที่เป็นแต้มนะคะ จุดที่แต้มแต้มเนี่ยจะเป็น เอ่อ แต้มขาวนะ แต่ว่าตรงใต้สีขาวนะจะรองด้วยสีเขียวนะคะ นี่นะที่แต้มออกมา กระดูกนะจ๊ะ ดูกระดูกนะ กระดูก กระดูกก็สีชมพูเข้มนะคะ อันนี้ก็คือนายจันหนวดเขี้ยวนะคะ แล้วก็นี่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 ก็คือความ นี่คือใบนี้นะ ใบที่สมบูรณ์ ส่วนใบเล็กๆค่ะ นี่คือใบเล็กๆที่เพิ่งขึ้นมายังไม่ออก ยังไม่ออกสี ยังไม่มีแต้ม อ่า แล้วก็นี่คือยอดใหม่ที่แทงยอดมา แต่อันนี้คือแทงยอดมาพร้อมกับมีกัดสีเรียบร้อย มีแต้มสีขาวเรียบร้อยนะคะ นี่คือนายจันหนวดเขี้ยวค่ะ สวยมากเลยนะคะ แล้วลักษณะของปีกเนี่ย เอ่อ ตัวใบเนี่ยก็จะเหมือนปีก แล้วก็จะมีพลิ้วๆ แต่ก็ไม่ ไม่มากนะคะ นี่ค่ะ นายจันหนวดเขี้ยว สวย นี่ก็คือแบบใบที่เพิ่งขึ้นมานะ ยังไม่ออก ไม่ ไม่บานนะ ไม่ ไม่กางนะ ไม่กางออก ก้านนะคะ มาดูก้านกันนะคะ ก้าน ก้านก็จะเป็นสีออก ไม่ดำอ่ะ คือ คือดำ ดำส่วนหนึ่ง ดำข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็เขียวข้างหนึ่ง ดำข้างหนึ่ง เขียวข้างหนึ่งแบบนี้นะคะ สีก้าน ในจันหนวดเขี้ยวใต้ใบ ตรงบริเวณเนี่ยตรงนี้นะ ใต้ใบใบนะคะ ยังมีสีดำนิดนึง เนี่ยตรงนี้เนี่ยจะแบบออกสี <clears throat> ชมพูอ่ะ สวย สวยนะ นายจันหนวดเขี้ยว แทงยอดออกมานี้ ก็ มาดูดินกันค่ะ
บอนสีนายจันหนวดเขี้ยวอยู่ในตับบางระจันค่ะเพื่อนๆ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะได้ยินนะคะ ชื่อนายจันหนวดเขี้ยว ซึ่งถ้าเราไปอ่านประวัติของนายจันหนวดเขี้ยวก็คือนักรบผู้กล้าแห่งบางระจันค่ะ ที่เป็นคนที่ชอบไว้หนวดนะคะ แล้วก็ทำเป็น
เป็นบอนสีอีกชนิดหนึ่งนะคะที่เป็นพื้นสีชมพูแดงค่ะซึ่งมีความคล้ายกับบอนสีอีกหลายชนิดในตับรามเกียรติ์นะคะ
ทรงคล้ายๆกับเขี้ยว เขาก็เลยเรียกกันว่า นายจันหนวดเขี้ยวแต่ว่าท่านก็เป็นครูฝึกค่ะ ในช่วงของศึกการรบกับพม่า
คลิปที่แล้วเนี่ยแอดทำไว้ก็คือ
ในช่วงของเอ่อบางระจันนะคะ
บอนสีพระนารายณ์แล้วก็
ที่ท่านได้ฝึกเด็กหนุ่มนะคะเพื่อต่อสู้
บอนสีกุมภกันค่ะคล้ายกันมากเลยนะคะ บางทีแอดก็ค่อนข้างที่จะแยกไม่ออกถ้าไม่อยู่ใกล้กันนะคะ
ในการรบกับพม่าค่ะ
ก็ต้องดูลักษณะของใบดูสีของก้าน แล้วก็ดูลายที่ใบด้วยนะคะ แล้วก็ดูหูใต้ใบอีกต่างหากค่ะ แต่บอนสีนายจันหนวดเขี้ยวเนี่ยไม่มีหูใต้ใบค่ะ แต่จะแตกต่างตรงที่ลักษณะสีของก้านนั่นเองค่ะเพื่อนๆ แล้วก็การแต้มนะคะ ลายที่แต้มตรงตรงบริเวณใบก็จะแตกต่างกันนะ ก็คิดว่าคลิปนี้เพื่อนๆน่าจะชอบนะคะ แล้วก็ใครที่มีบอนสีที่ต้องการจะนำมาขายหรือว่าแบ่งปันนะคะ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ